เอาจริงๆอ่ะตอนนี้พี่ฟ้าก็พร้อมทุกอย่าง พร้อมทุกอย่างแล้วให้ไปพรุ่งนี้ก็ไปได้ ให้เก็บตัวพรุ่งนี้ก็ก็ทำได้ เพียงแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันก็ยังดีได้มากกว่านี้ พี่ฟ้าในเรื่องของภาษา performance ตอนนี้ไม่ห่วงตัวเองเรื่อง performance เลย แต่ว่าจะกังวลเรื่องเดียวก็ให้พูดตรงๆเลยก็คือเรื่องของความที่เราตัวเล็ก เวลาเราต้องไปยืนประกบกับนางงามลาตินหรือเอ่อต่างชาติเนี่ยเขาจะสูงกันมาก ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ฟ้าก็ไม่ได้สูงถ้าเทียบกับระดับสากลน่ะ เราไม่ได้สูงมากขนาดนั้น อันนั้นคือสิ่งที่พี่ฟ้าก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันว่าเวลาที่เราถ่ายรูป หรือทำกิจกรรมแน่นอนว่า <laughs> จม <laughs> เพราะว่าเราตัวเล็กเนาะ แต่ก็จะพยายามดีพุทให้ออกมาออก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะพุทตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ถ้าเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคือเราตัวเล็ก เราก็จะต้องหาความเด่นในด้านอื่น ส่วนเรื่องของภาษาพี่ฟ้าก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ยังได้มากกว่านี้ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษในทุกๆวันอยู่แล้ว เราเล่นโซเชียลให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ performance ก็คือไม่ได้ไม่ได้ห่วงมาก เพราะรู้สึกว่าด้วยการทำงานของเราเหมือนเราได้ฝึกทุกวันอยู่แล้ว เวลาที่พี่ฟ้าออกงานอะเวลาที่เราได้เดินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังดีได้มากกว่านี้ ซึ่งช่วงที่เราจะเทรนกันหนักจริงๆเลยนะก็คือเดือนกันยา สิงหากันหลังจากจบคอนเสิร์ตวันที่หกสิงหา แล้วก็เดือนกันยา อันนั้นน่าจะ train แบบ train หนักของจริงเลย ทั้งภาษาทั้งการเรียนเดินต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้คือการเตรียมตัวคร่าวๆ เพราะบางคนจะชอบคิดว่าประกบจมแน่นอน ถ้าคุณมองเรื่องความสูงและรูปร่างก็พูดตรงๆว่ามันจมได้ ถ้าเราดูแบบรูปลักษณ์ เพราะเราสูง เราไม่ได้สูงมาก แล้วตัวเราเล็ก อันนี้ยอมรับเลย เราก็ต้องหาจุดเด่นของเราด้านอื่นเข้าไปสู้กับเขา ซึ่งมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เวลามันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ แป๊บๆเนี่ยก็จะเดือนสิงหา เอ่อ เดือนตุลา เดือนหน้าสิงหาแล้ว สิงหากันยาแล้วก็ตุลาอีกแค่สองเดือนเท่านั้นที่ ไม่อยากพูดพูดเดี๋ยวร้องไห้ ถ้าเราต้องไปอยู่อินโดเดือนหนึ่งนี่ก็ แม้จะมีการไลฟ์ก็เหอะ แต่ว่ามันก็ ก็คิดถึงอยู่ดี คิดถึงเมืองไทย คิดถึงแฟนคลับ คิดถึงแบบคนรอบข้างอะไรเงี้ย ก็แอบใจหาย แต่ว่าเมื่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วพี่ฟ้าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด สุดความสามารถที่คนคนหนึ่งจะทำได้ พี่ฟ้าสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ผลมันจะออกมาเป็นยังไง เราเราก็ไม่อาจ อย่างรู้ได้ แต่พี่ฟ้าจะทำให้เต็มที่ที่สุด เท่าเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ ตอนไปหนามบินก็คงแบบ ร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่เลย ขนาดแค่ไปเวียดนาม ไม่กี่วัน เพราะนั้นยัง ยังงองแงเลย แล้วถ้าเราไปแบบอินโดเดือนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำได้ ถ้าเราทำได้ มันต้องมากกว่าเดือนหนึ่งอยู่แล้ว อันนั้นคือเป้าหมายที่ฟ้าตั้งไว้ ว่าเราต้องทำให้ได้ เต็มที่อยู่แล้วค่ะ สู้เต็มที่ แค่แค่นึกภาพทุกเดี๋ยวนี้คือเหมือนแบบพอเราเป็นคนที่เซนซิทีฟอะ ยิ่งใกล้เข้ามาทุกทีทุกที พี่ฟ้าก็ยิ่ง ยิ่งอิน อินกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคิดถึงไปหาได้นะที่อินโดอะถูกต้องมันห่างกัน ห่างกันไม่กี่เขาเรียกอะไรไม่กี่ชั่วโมง